大家好啊！欢迎来到老板仔直播间，相信大家都已经迫不及待了吧？三个活动：一起运动、一起浪漫晚餐、一起共度良宵。那你选的是哪一个活动呢？各位大家好，我们现在是境外。 The series, and today four of us are here. And because today we are live streaming to many countries, hello everyone, I'm Kimon. They're speaking Chinese to the fan clubs via Timo channel. Hi, I'm Dun. And hello, everyone. I'm or Pang Pang. We are actors from series. Uh, the series. And today we will play with you. And. As of right now, we are live streaming through Tao Genoi fan page. So fan clubs from China, fan clubs from other countries can also enjoy and watch us to share the happy moment with Tao Genoi. And so, today right now, if you're watching, please remember to share the happiness around to your friends. And today we'll be spending time together since right now until late night. We're going to be together until late night. Let's see what we are going to do. So, the first activity is that we are in you know, a fitness, right? But the last activity will be in the bedroom wow so what are the activities today we say that we have three activities so first one is sweating together yes sweating correct fitness right so we will be sweating together and second one is romantic together so, romantic dinner together so we'll be eating we'll be having <laughs> a great meal together, and and a last one <laughs> <gasps> hey Oh! Hey oh! Hey oh! one. together. So, sleep when you say sleep over, sleep, sleep means ham, to sleep, over hey! means to cross. So, you, be so be you <laughs> crossing <laughs> each other <laughs> and <than> sleep over. <laughs> well, have to see <laughs> <say laughs> tonight <laughs> how it <laughs> will <would> turn <laughs> out, right? <laughs> so, so <laughs> as of right now, as you can <laughs> see, our outfit. <laughs> we'll just go on with our first patient. First mission is to sweat. <laughs> to <laughs> sweat <laughs> to <laughs> we have. <laughs> <red> <laughs> <laughs เป็นภารกิจแรกของเราไหนภาารรรกกิจแของเนะครับผมผมอ่านไม่ออกเฮมันถูกแล้วมันโอ้โตลกเลยเกมที่หนึ่งเกมที่หนึ่งเือ sit up and อมโกสเตโดยกติกานะครับของเกมที่หนึ่งนะครับแบ่งเป็นสองทีมครับเฮ้ยซึ่งก็คือนี่แค่กัผมเโอเคแบ่งเป็นสองทีมนะครับทีมละสองคนอ่ะครับโดยคิดชื่อทีมและท่าประจำทีมด้วยคิดชื่อทีมแบ่งเป็นสองทีมแล้วทำการ sit up สลับกันคนละหนึ่งชั่วโมง ทำไอเลยทำรอบแล้วสองนาทีทำรอบสองนาทีใครได้ทีมทางมากที่สุดคนนั้นจะใส่ชนะครับผมเอางี้แต่ว่าเราให้ความสำคัญการตั้งชื่อทีมก่อน่ะแบ่งกันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนี่ผมอยู่กับน้องคอปเตอร์น่นะครับผมก็อยู่ผมมีชื่อทีมแล้วผมก็มีแล้วผม m o n s อ e r เออชื่อทีมมอนสเตอร์ผมมีชื่อแล้วอมน Monster Monster ผมมีชื่อแล้วผมมีชื่ออะไรผมทีมเฟรนบอยฮะผมโอเคก่อนกี้หนึ่งองสาม m o n เนี่ยทานของผมทีมแฟตตี้บอยเฮ้ยทีมแฟตตี้บอเหรอไหนนะไ่ายหรือ่าน่หนไม่ต้องเยอะโ้หไม่ไม่ได้คุณมีเตรียมท่ามาไหเนี่ยผมไม่ได้เตรียมผมคี่แค่ชื่อ อันนี้เป็นอันนี้เป็นหน้าที่ของคุณแะครับน้ำหน้าน้ำหว้าติบอย w a อ e r Water a t e r พัตติบอยหน้าให้กล้องสิหน้าให้กล้องสิเออัติบอยเออเอาละครับปีติดอัพปีบัติบอยเบอรเบาเบอ์เบกลับก่อนกาแบก่อนกบเลยเอางี้ใจใจในในตอนแรกรอบแรกเนี่ย ส่งพวกเราตัวน้อยได้ลงมาซิดอัพก่อนแต่ว่าตัวน้อยจะเริ่มก่อนเดี๋ยวจะเริ่มก่อนไม่กัมแบเลยคุณปองชูบกกัมแบกัมแบมาให้ทีสุดแล้วโอปองแป๊กไปก่อนเลยกัมแบกัมแบมาให้ที่สุดแล้วโอปองแป๊ณไปก่อนเลยเลือกว่าจะก่อนหรือหลังเออผมได้เลื่อโอ้โหไปก่อนเลยได้ได้ได้เขาก่อนเนี่ยเฮ้ยไม่เราอยากเหนื่อยอ๋อแม้แต่สมมติว่าแบบเรา ดูร้านเราได้ก่อนไงเอาไปก่อนเลยคุณไปก่อนเลยเอาเฆษนาเลื่อนนะคะทีมฟันดี้บอลเริ่มก่อนใช่ฟันดี้บอลเริ่มก่อนไปก่อนเลยผมก่อนไม่ไม่บานบานบานก่อนเลยบานก่อนเอออะสบาใหยขะไปอีขยับพีครับขยับมาขยับมาขยับมาเนี่โอ้โหสบายแล้วเราโอ้โหนอนอย่างนี้แล้วผมจะยังไงดีเนี่ย มีกติกานะครับคือหน้าต้องใกล้กันใช่เอ้งครครับค่าีเดี๋วนใครเวลาอกนาทีก็คือสนาทีใครเสนาทีนะห่สองสองหนึ่งเออเออเออ ห้าห้าห้าอุ้ยยังห้าอยู่เลยห้าย1้ยี่สิบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยนี้กันแล้วโอเคใครเปคนนับพี่มีคนนับอยู่นะอออ้ยแก่งฮะอือเฮ้ยอืออือเฮ้ยพี่กิมี่กมอืออือ เอ้ยดุนคุณแอบช่วยน้องมันเนี่ยผมดุนนะไม่ได้อ่ะอย่าทิ้ง่คนให้คุณดูมีความสุขนะน่นกันเลยพวมขาดไปหนึ่งนาทนะเบตได้เบตได้เบตได้ถ้าไม่ไหวเบตได้เปลี่ยนคนได้ไหมเปลี่ยนคนได้ไหมไม่ได้ไม่เดี๋ยวคุณน้องเล่นอีกอุย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้อันนี้โก้แล้วโก้อะไรอ๊ะโก้มันอบเข้าใกล้เอวเข้าใกล้นี่กติกานี่เบรกได้เบรกได้โอเคเก่งอ่ะเอ้ยเอ้ยเออเออเอ้ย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 เออยคุณไหวไหมห้าหกเจ็ดแปดออกมานึกลองซับเออ นังท <ient> ok <tim> ับตังทับไปเลยนังเออเนงเออยี่สิบปีสู้เขาสู้เขาสู้เขาเออเอาเบกได้เบกได้อ่าท้องกระแข็งเออไม่คิดเลยสิบิแล้าชิบิล้าแปดเจ็เออ ว่่าจะเกงดูจากลาดเราแล้วขอเวลาพักกะพี่หมกกำลังพักเลยโสดัพักก่อนเอออ่าผมขอยอมแพ้เลยครับไม่ได้ดูจากลาดเราแล้วเออทีมเขามันแข็งแกร่งเออแนววัตถีทางแอดผมนับอยู่ครับผมนับอยู่ผมไม่อยากกดจานนะพี่ตาต่อไปตาของมอนสเตอร์ตามอนโอ้ตอนนี้ท้องแข็งพากเลยโอเคครับเรามาสรุปผลกันดีกว่า ออกเป็นก oh ๊อเจนลืมขอออกซิเจนนะครับแ่นาทีนะฮะอ่ะน um> uh at ั่งก่อนนะนั่งนั<_<_<_<_<__่งนะเอาเล่นกันไปเลยโอเคครับแบทที่บอยเกมต่อไปก็คือยาโอ้โหเราอ่ะน้ำโดนอย่าไปอ่อนข้ออย่าไปอ่อนข้อผมถามก่อนผมอยากได้กี่ทีคอมเตอร์จัดการเฮ้ยบิวเลยบิวเลยเมื่อกี้เขาแกล้งเราอยากได้กี่ทีนะอยากได้กี่ทีคุณถามคุณบอกผมเลยคุณอยากให้ผมกี่ทีคุณจัดมาเลยฮะไปคุณ ฝั่งนี้สิครับผมอยู่นี่ฮะมาโอเคเอ๊บแล้วนะผมข่อยแย่เอานี้ไปตรงนี้นะได้ครับเออเฮ้ยจริงจังเลยเนี่ยจริงจังเลยเนี่ยพร้อมนะพร้อมนะทั้งโดนพร้อมมาพร้อมมาโอเครับร้อมแล้วนะฮะห้าสี่สามสองหนึ่งรอบเอ๊บโอ้ยคุณจะโม่งผมแรงปะเนี่ยเออยเออเออ โอ้โหเสียวเสียวผู้ดังแตกมากเลยเออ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 จ้ากันเลยเออเออแตะมือเลยเออเออแตะมือเออเออโอ้โหเสียวอู้ดังผมแตกมากผมเสียวเหมือนกันโอ้เดี๋ยวเอวเไม่เสียวอะไรเนี่ยเร็วเวเร็วเเออเออสิวิโอ้โหไม่แตกไม่แตกไม่แตกไม่นับอันเนี้ยไม่แตกไม่นับันเนี่ยเออเออ เออ <um> เออผมบต้องสโลตอนเข้านั่นแหละบไมยเออ ทีมชนะผมว่าทีมเราชนะผมผมซิดอัพแต่ไม่มีพักเลยผมจะแพ้ได้ไงโอเคอสุดยอดเก่งมากสุดยอดไปเอาเบาะเก็บเลยเก็บเก็บเบาะเออราสัมผาสคะแนนรอบแรกอันนี้จบแล้วใช่ไหมออกกำลังกายหมดแล้วเนาะโอเคมามาเรามายืนรับความชัยชนะของเรากันเถอะพี่ แชมป์ทีมมอนสเตอร์ได้ไปทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด84เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยทเป็นเล็แปดโอยยอดยอดยอดไม่ตยัยไม่ตกนะและทีมแบตติบอยได้ได้้ดทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด 80เราชนะเพราะว่า80เขาเกินเลข8เนืชนะเพราะว่าเขาเลข1กับเลข8และทีม่ชนะได้แก่แฟตตี้บอลเย้เขาเรียกว่าต่อให้ก่อนพี่ง่ายงานออกกําลังกายไอ้ซิทอัพอะไรพวกนี้ปล่อยเขาไปก่อนเราเคยเล่นแล้วเกมเงี้ยเราก็เลยยอมแพ้อืมยอมแพ้ฉันก็เกิดจะพูดเหนื่อยนะพร้อมจัดมิชชั่นต่อไปหรือยังหรืออจะเบรกไหมอะไรไหม โอ้ยไม่ต่อเลยต่อเลยผมสบายสบายมากสบายไปเลยและมิชชั่นที่สองนะฮะใครสะรับดีไปดุนดุนแค่ไหนไปเฮ้ยแตะออ้เฮ้ยแต้วันนี้ผมเมาสองซองนะวันนี้ได้สองซองนะดี